มาจากกันอีกหนึ่งลำแล้วคำนี้เป็น Isuzu สองพันยี่สิบห้าเนี่ยเครื่อง สามจุดศูนย์ Maxforce ขาวและเป็นสีเทาตัวใหม่สวยมากตัวนี้ลูกค้าเอารถวันนี้วันที่เก้าวันธงชัยเริ่มมงคลและจัดล้อใหม่นี่ขาวเอาแผ่นขวาเลย นี่เอาแผ่นมาซ้ายต่อ เรียกว่าชุดเต็มระบบล้อแท้สายบรรทุกด้วยเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยว่าลูกค้าจัดอะไรไปเริ่มจากล้อหลังก่อนขาวตัวนี้โดนใจแน่นอนครับทุกคน lenso แจ๊นเอลเจ็ดลายหมุดแบบกระทะอันนี้คือล้อแม็กบรรทุกไม่ใช่กระทะนะลูกค้าเป็น lenso แจ๊นเอลเจ็ดเป็นขอบสิบห้ากว้างเจ็ดครึ่งออฟเซ็ตบวกสิบห้าสำหรับใช้งานบรรทุกหนักล้อหลังได้เลย สามถึงสี่ ตันสบายๆเลยและเป็นสีตัวใหม่ บี เค เอส เอ็ม หรือดำขอบเงาพื้นท้องตัวนี้จะดำนะลูกค้าขอบนี้จะเงาหมดเลย milling เงารูน็อต milling เงินแล้วก็นี่ milling ให้หมดลูกมงลูกโม่และหย่อนตัวสื่อสีดำถือว่าสวยลงตัวและทำให้ดูสว่างมากขึ้นลายผมยางมิชลิน xcd สอง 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 ห้า เจ็ด ห้า สิบห้าสามทุกลูกกันอันนี้สำหรับคู่หลัง สวยลงตัวมากเย็บต่อขาวด้านขวามือผมเลยตอนนี้กระแสแรงอยู่ตอนนี้ก็ต้อง mk เอ็ม สิบ เอ็ม สิบ จะลักษณะเด่นคือก้านจะเป็นก้านเต็มอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นก้านยกหลบเบรกสวยมากๆและถ้าสังเกตดีคุณจะเห็นนะหกรูตรงตอนนี้ไม่ต้องดัดแปลงสำหรับ เอ็ม สิบ ใส่ได้เลยเป็นขอบสิบแปดกว้างแปดครึ่งออฟเซ็ตบวกสามสิบแปดไม่ล้นด้วยตัวนี้ เราแถมจุ๊บเหล็กอะไรให้แล้วก็ถ่วงล้อเรียบร้อยแล้วก็รัดพร้อมยาง lenso ไทย ดี วัน สอง สี่ ห้า สี่ ห้า แปดเอาขาวดูแลยางนี่ นี่ สามร่องรีดน้ำใหญ่เข้าโค้งซ้ายขวาดีเยี่ยมและเบรกสั้นและมีประกัน lenso หกเดือนเต็มลูกค้าบาทวงแตกตามเคมบีเลยลูกค้า love&dear ลงประกันให้ทุกเส้นครับผมอันนี้สำหรับชุดล้อนะเดี๋ยวพาไปดูข้างล่างกันต่อข้างหน้าลูกค้ามีเสริมโช้คสำหรับคู่หน้าจัดทรงก็คือเป็นแบรนด์ Profender ตัวนี้จะเป็น Pinlock เนี่ย ปรับได้เลยสูงสุด หนึ่งจุดห้า นิ้วโหลดลงไปและเป็นแกนเนี่ย สิบหกมิลกระบอกใหญ่นะแล้วก็หนึบด้วยใช้ดีกว่าโช้คเดิมแน่นอนและลูกค้าดูมาอันนี้แน่นอนว่าเป็น เอฟ ซี เราก็คือ แถมฝาดุมถังไล่สำหรับลูกค้าหน้าร้านถ้ามาอย่างนี้แจ้งได้เลยเราแถมให้รวมถึงป้องกันสั่นอะไรเรียบร้อยไข่ครบชุดนี้เดี๋ยวรอจัดทรงให้หล่อๆว่าคันนี้จะหน้าตาหล่อๆขนาดไหนรอติดตามด้วยกับ love&dear ปทุมธานีตลาดไทยครับผม